สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พี่ติ้งอยู่ที่ airport สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราจะเดินทางไปประเทศเนเธอร์แลนด์ในคืนนี้นะคะ ในเวลา 5 ทุ่มตรงค่ะ เราบินไปประเทศเนเธอร์แลนด์กับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ งานนี้กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เป็นสปอนเซอร์ให้เราค่ะ เพื่อที่จะ ให้ไม่ใช่ให้พี่ติ้งนะ ให้เกษตรกร ที่ได้รับคัดเลือกเพื่อที่จะไปดูงานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เพื่อที่จะไปดูตลาดต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็พืชผลทางการเกษตร รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีในการผลิต พืชผลหรือว่าการเกษตรกรรมของประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะ และงานใหญ่สุดๆที่เราแบบว่าว้าวมากกับ งานนี้เลยนะคะ ก็คืองาน Foliage Show ค่ะ หรืองาน Foliage 2022 นะคะ คือซึ่ง 10 ปีเนี่ยนะคะ งาน Foliage นี้จะมีการจัด 10 ปีครั้งค่ะ เดี๋ยวเต้งก็จะพาคุณผู้ชมไป แล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มเกษตรกร แล้วก็นักวิชาการของกรมส่งเสริมการเกษตรไปร่วมกันในทริปประมาณ 12 ท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเจอกันที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่เมืองฮาเรมค่ะ ฮาเรมก็ต้องออกเสียงรอเรือด้วยนะคะไม่งั้นจะกลายเป็นฮาเร็มคนละอันกันค่ะ <laughs> อากาศเย็นค่ะ แล้วก็ตามตึกรามบ้านช่องนะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าเขาก็จะปลูกไม้ประดับค่ะ ช่วงนี้เป็น summer ของเนเธอร์แลนด์ค่ะ ดูค่ะเห็นไหมหน้าบ้านเขาก็จะ เอาดอกไม้ประดับออกมาปลูกกันค่ะ ก็พูดใกล้ๆค่ะ เพราะว่าพี่ติ้งไม่ได้ใส่ไมค์ค่ะ เรากำลังเดิน เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ เดี๋ยวยังไม่รู้เดี๋ยวต้องถามกรุ๊ปของเราก่อนนะคะ ว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนต่อ ทุกคนก็ จะแวะถ่ายรูปต้นไม้ตลอดทางค่ะ ไม้ดอกที่นี่เยอะค่ะ เพราะว่าเป็นเมืองที่อากาศเย็นนะคะ ก็จะทำให้แบบว่าต้นไม้ดอกก็จะใหญ่แล้วก็สีก็จะค่อนข้างสดค่ะ จ้ารถเดอร์ฝรั่งบอกรถเดอร์จ้า ตอนนี้พี่ติ้งก็ได้มาอยู่ที่เนอร์เซอรี่นะคะของ เป็นเนอร์เซอรี่ของชาวดัตช์หรือคนเนเธอร์แลนด์ที่นี่นะคะ ซึ่งเขาก็เป็นลูกค้าพี่ติ้งด้วยบังเอิญเมื่อกี้เลยเราก็ได้มาเจอกันนะคะ เขาคือมิสเตอร์แวนเดอร์อาเรนค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ เพราะเป็นภาษาดัตช์พี่ติ้งจะออกเสียงไม่ถูกต้องค่ะ เขาเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่นะคะนำเข้าพืช หรือว่าต้นไม้แนว tropical ค่ะ จากประเทศไทยค่ะ สังเกตได้บริเวณนี้เป็นส่วนที่เป็นออฟฟิศของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะทำศาลาเป็นแบบศาลาทรงไทย <laughs> เอาไว้ให้รู้เลยค่ะว่าเขาเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ที่สุดของเนเธอร์แลนด์ค่ะ ที่นำเข้าต้นไม้จากประเทศไทยค่ะ แต่ด้วยความไม่สะดวกของการที่เขาก็ต้องมีความลับทางการค้านะคะ ในโรงเรียนของเขาเมื่อกี้เราขออนุญาตแล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายในส่วนที่มันเป็นความลับทางการค้าของเขาอะนะคะ เพราะงั้นเราก็จะถ่ายให้เราได้บริเวณรอบๆ ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นสำนักงานของเขาอะนะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยไม้ที่เป็นลักษณะของไม้ indoor plants ก็คือเป็นกลุ่มเอลอยอะค่ะ มีทั้งอันทูเรียม แล้วก็มีฟิโลเดนดรอนค่ะ แล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นพวกมอนสเตอร่ารวมทั้งปาล์มแล้วก็พวกเตย พวกไม้เขตร้อนชื้นนะคะ เป็นพวกป่าฝนเขตร้อนทั้งหลายค่ะ เขาก็ นำเข้ามาเพื่อที่จะขายให้ชาวเนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะ ซึ่งเขามีฟาร์มเนอร์เซอรี่เนี่ยนะคะ ที่สำหรับอนุบาลไม้ขนาดใหญ่ถึง 7 แห่งด้วยกันนะคะ เราดูเท่าที่เขาให้เราดูนะคะ ตรงส่วนอื่นติ้งต้องขอเก็บไว้เป็นความลับค่ะ แล้วเขาก็เอาอะโลคาเชียเนี่ยนะคะ เข้ามาปลูกเลี้ยงในตัวอาคารเพื่อที่จะประดับโชว์ด้วยนะคะ ก็จะมี shelf วางต้นไม้ที่เป็นของที่เขานำเข้ามานะคะ รวมทั้งแซนซิเวเรีย แล้วก็พวกฟิโลต่างๆ เข้ามา decorate ตกแต่ง ในลักษณะที่มันเป็นแนว tropical plants นะคะ ต้นไม้ต่างๆนะคะ เวลาเขาเข้ามาอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์ค่ะ เป็นประเทศที่มีอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงสปริงของเขาก็ยังอยู่ที่ประมาณ วันนี้ประมาณ 15 องศาพรุ่งนี้จะ 8 องศาในเวลากลางวันนะคะ ก็อากาศค่อนข้างเย็นมากเลย เพราะงั้นด้านในก็จะมีเครื่องทำความอุ่น นะคะ ในโรงเรือน แต่ตรงส่วนนี้ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนก็ยังไม่ได้มีเครื่องทำความอุ่นอะไรค่ะ ลักษณะของการโชว์นะคะ ก็จะวาง เพื่อที่จะจัดแสดง สำหรับต้อนรับลูกค้ามากกว่าพี่ติ้งคิดว่าน่าจะเป็นประมาณแบบนั้นนะคะ ซึ่งตัวด้านในก็จะเป็นส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะนำเข้ามาแล้วมาอนุบาล ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นที่เหมือนกับเป็นโชว์รูมแหละ อันนี้ก็คือแซนซิเวเรียค่ะ เขาก็นำเข้ามาจากประเทศไทยค่ะ แต่อันนี้ความแปลกก็คือแซนซิเวเรียตัวนี้ก็คือของเราก็จะเรียกเขาว่างาช้างนะคะแซนซิเวเรียงาช้างหรือว่าลิ้นมังกรเนาะทีนี้เมื่อกี้ถามเขาว่าทำไมถึงจะต้องพ่นสีที่ปลายของไอ้เจ้าต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ก็เขาก็ให้เหตุผลว่ามันก็จะเกิดขึ้นราเป็นราดำๆอยู่ที่ปลาย แต่พี่ติ้งเข้าใจสิ่งที่เขาสื่อสารแล้วก็นึกภาพไปเองนะว่ามันน่าจะเกิดจากความที่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลที่ตรงปลายยอดของเขาอะค่ะ ซึ่งมันก็จะทำให้ไม่สวยใช่ไหม เขาก็เลยเอาลักษณะของการที่เป็นสักหลาดอะค่ะ เอามาพ่นเป็นสีเพื่อที่จะปกปิดรอยแห้งที่ปลายของใบของลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรเนี่ยคือเวลาเขาขายนะคะ เขาก็ขายมาแบบตัดใบมาชำมันก็จะออกรากได้ เพราะงั้นตอนที่เขาตัดใบมาชำเนี่ยมันเกิดการคายน้ำมันก็ทำให้เกิด ความที่ว่ามันเป็นแผลต่างๆก็ใช้ตัวนี้ค่ะปกปิดก็ทำสารพัดสีเลยค่ะแฟนตาซีมากสิ่งนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ขายดีมากๆสำหรับ ชาวยุโรปค่ะอันนี้ก็คือ Syngonium erythrophyllum นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าพูอินโดในบ้านเราแหละหลังใบแดงเนี่ยนะคะก็เป็นของที่ขายดีมากคือสั่งกันไม่หยุดไม่หย่อนจ้ะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิม Sansevieria อันนี้มันชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ละสีเป็นสนิมสนิมจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะพี่ติ้งไม่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับไอ้ ตัว Sansevieria นะภายใต้ศาลาที่เขาเอามาตกแต่งตัวออฟฟิศนะคะศาลาทรงไทยโอ้โหก็ช่างพยายามเนาะจะพาศาลาจากประเทศไทยเข้ามาอยู่ในเนเธอร์แลนด์นี่เนาะแล้วก็ภายใต้ศาลานี้เขาก็ตกแต่งไปด้วย ลัฟฟิโดค่ะอันนี้เป็นลัฟฟิโดค่ะหรือว่าเราเรียกว่าจินนี่ค่ะมอนสเตอร่าจินนี่ ลัฟฟิโดตัวนี้ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้เฉยเลยเดี๋ยวขึ้นชื่อไปให้นะคะอยู่ดีๆก็ตกม้าตายเรื่องชื่อง่ายๆแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นพวกกลุ่มสาวน้อยปะแป้งค่ะหรือว่าเป็นดิเฟนบาเชียเนี่ยนะคะ สารพัดดิเฟนเหมือนกันจะมีความหลากหลายของสีใบลายใบเยอะแยะนะคะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือคันเพราะว่าตัวยางเขาก็จะมีพิษนะคะ toxic เป็นพิษนะคะทีนี้สิ่งที่เราจะเข้ามาสู่ในตลาดเนเธอร์แลนด์ได้นะคะสิ่งที่เราเห็นในเคาน์เตอร์ที่มันเป็นโชว์รูมของเขาเนี่ย โอเคแหละมันก็เป็นสิ่งที่เขาขายดีแต่ในอีกมุมหนึ่ง สำหรับพี่ติ้งเองก็เขาเป็นลูกค้านะคะเขาก็ไปหาพี่ติ้งที่สวนเหมือนกันก็คือเราก็ต้อง ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือสินค้าตัวใหม่ๆค่ะเพื่อที่จะนำเสนอเขาค่ะลักษณะก็คือเขาชอบไม้ที่มีลักษณะที่เป็นใบสีเขียวค่ะ ผสมกันกับตรงนู้นก็เป็นเตยค่ะเป็นเตยด่างก็เป็นเตยธรรมดาค่ะเป็นเตยเขาเรียกอะไรเขาเรียกปาหนันไหมไม่แน่ใจนะ พวกนี้ก็สามารถเอามา mix ตกแต่งได้แม้กระทั่งต้นไทรอ่ะเขาก็ยังมาเลี้ยงแต่ว่าเลี้ยงทางด้านทิศตะวันตกค่ะตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ5 โมงเย็นของเนเธอร์แลนด์แล้วนะคะแต่ว่าแสงแดดยังแจ่มแจ๋มากเลยตัวนี้ก็เป็นปาล์มเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นปาล์มแดดเลยอะค่ะปาล์มตัวนี้เป็นปาล์มแดดเลยเหมือนกับจะเป็นปาล์มฟ้ามั้งไม่แน่ใจเลยเอาด้านล่างดีกว่าเอาเป็นฟิโลอาตัวนั้นเป็น Ghost Florida Ghost นะคะยอดใบก็จะเป็นขาวๆเขาก็ปล่อยจนเลื้อยรับแดดสีขาวดีมากเลยค่ะอยู่ตรงนี้ยอดขาวดีจริงๆอยู่บ้านเราก็เขียวไม่หยุดไม่หย่อนค่ะนานๆจะโผล่ขาวโผล่เหลืองมาให้เราชื่นใจสักทีหนึ่งค่ะ Florida Ghost ก็คือฟลอริดาผีอะค่ะมันก็แล้วแต่ว่ามันจะหลอกว่ามันจะขาวหรือมันจะเขียวมันก็ต่างกันกับต้องเจ้าฟลอริดาเขียวของเราทั่วไปแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะมี Florida Beauty เนาะที่มันเป็นตัวด่างซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ราคากลางๆค่ะหลักร้อยราคาไม่แพงคือทางเนเธอร์แลนด์นี่เขาไม่ซื้อไม้ราคาแพงนะคะเขาเอาไปทำเป็นจำนวนทำเป็น mass นะคะใช้จำนวนเยอะๆใช้จำนวนมากๆเพราะงั้นไม้แพงๆนี่เขาก็ คือใช้ไม่ไหวเพราะว่ากลุ่มลูกค้าไม่ใช่ว่าเขาไม่มีตังค์ซื้อเราแต่ว่ากลุ่มลูกค้าของเขาไม่ใช่เป็นกลุ่มลูกค้าที่จะซื้อไม้ที่มีราคาสูงๆค่ะเพราะงั้นเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันสามารถทำตลาดแล้วก็มีจำนวนเพื่อที่จะตอบโจทย์กับลูกค้าของเราได้ด้วยค่ะ เราแอบสังเกตเห็นค่ะว่าอันนี้มันคืออะไรพอเราพี่ดิ้งก็ไม่รู้จักเนาะว่ามันคืออะไรแต่ก็แอบอุ๊ยแม่กระเด้งกระเด้ง อันนี้ค่ะแอบหยิบขึ้นมาดู ดึงขึ้นมาโอ๊ยมันยาวกว่าที่คิดค่ะแปลว่าอันนี้เป็นลักษณะของการวัดความชื้นในดินของเขาตรงนี้นะคะว่าความชื้นที่มันอยู่ด้านล่างอะค่ะมันชื้นมากแค่ไหนแล้วแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นสัญญาณบอกเขาว่าตรงนี้เขาจะต้องรดน้ำแล้วเนาะแต่ว่าเขาก็ใช้เครื่องมือค่ะที่จะช่วยในการดูแลต้นไม้ของเขาค่ะเขาก็ไม่ใช่ว่าชอบไม้ใหญ่เฉพาะโซนทางอเมริกาใต้นะคะตัวนี้เป็นลาฟิโดนะคะ ฟลอร่ามินิเฟล่าเขาก็ใช้เหมือนกันเอามาใช้งานได้ที่นี่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นไม้จากสวนพิติ้งนะคะก็เป็นไม้พื้นถิ่นที่มาจากทางเอเชียมาทางแถบทางใต้ของบ้านเราคือเราได้เป็นไม้ทางใต้ของไทยกับทางมาเลเซียนะคะเป็นไม้พื้นถิ่น native ของทางเอเชียของเราเองพี่ติ้งสังเกตดูว่าเขาจะชอบไม้ที่มีลักษณะที่เป็น ไม้ที่มีใบสวยใบแปลก แล้วก็ถามว่าถ้าเทียบกันตรงนี้นะไม้ที่เขาขายได้จำนวนมากแล้วก็ขายดีเนี่ยก็คือจะเป็นไม้ที่เป็นสีเขียวมากกว่าไม้ที่เป็นไม้ด่างด้วยซ้ำเนื่องจากว่า1ราคาเป็นอันดับแรก2ก็คือความแข็งแรงแล้วการดูแลก็สามารถใช้ได้จริงตัวเขาเองเวลาเขาแบรูต้นไม้มาดูแลต้นไม้มันก็ง่ายกว่าแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของความเสียหายมันก็ไม่มากนะคะถ้าเป็นไม้ด่างเนี่ยกลุ่มลูกค้าก็น้อยแล้วก็ราคาสูงแล้วการดูแลที่มันไม่เหมาะสมหรือว่าการดูแลที่มันยากกว่าก็จะทำให้เขาทำงานทำการตลาดได้ยากด้วยค่ะแอบมองอันนี้ค่ะ นางเถาๆนี่นะคะจริงๆพี่ติ้งก็เป็นของชอบอีกต้นหนึ่งเหมือนกันค่ะน้องเป็นโฮย่าค่ะใบของเขาเนี่ยค่ะหรือว่าส่วนประกอบของเขาเนี่ยค่ะก็จะมียางเป็นสีนมก็คือพอภาษาไทยเนี่ยนะโฮย่าเนี่ยเป็นพืชพื้นถิ่นทางใต้เราก็มีหรือว่าทางเพชรบุรีก็มีแล้วค่ะเป็นพืชทางเอเชียเนาะ ก็โฮย่าก็มีชื่อพื้นถิ่นก็คือตำนมเลียก็คือว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพราะสียางที่เป็นสียางเป็นสีขาวเหมือนน้ำนมอะนะคะเขาก็เลยใช้ชื่อว่าตำนมเลียค่ะแต่ว่าโฮย่าก็เป็นไม้ที่ มองแล้วทำให้มันสื่อถึงความที่ว่ามันเป็นความ tropical เหมือนกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ติ้งก็มาอยู่ที่ Netherlands แล้วก็มาอยู่กับพี่ยุ้ยค่ะ ขออนุญาตพี่ยุ้ยแนะนำตัวนะคะ
ครับครับสวัสดีครับผมอภิรักษ์หลักชัยกุลนะครับเป็นนักวิชาการจากกรมส่งเสริมการเกษตรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นฝ่ายเลขาของคณะทำงาน เจรจาธุรกิจแล้วก็ศึกษาดูงานในครั้งนี้ที่เรามาเนเธอร์แลนด์นะครับเราพาเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยมาศึกษาดูงานที่เนเธอร์แลนด์นะครับในงาน
ค่ะ อือฮึ
Floriade Almere นะครับ
อือฮึ
ที่กำลังจัดอยู่ในขณะนี้เนาะเราพาเกษตรกรมาเพื่อศึกษาดูงานในส่วนของที่มันเป็นเทคโนโลยีนะครับว่า
อืมค่ะ
เราจะสามารถให้เกษตรกรเนี่ยนำเทคโนโลยีที่มันเหมาะสมที่เขาทำไปปรับใช้ในบ้านเราได้อย่างไร
ไปปรับใช้ กับเกษตรกรของเราได้อย่างไรค่ะ
ใช่ครับ ขณะเดียวกันเราก็พาผู้ประกอบการมาด้วยแล้วก็เกษตรกรมาด้วยเพื่อจะ matching กับ
แล้วก็มีนักวิชาการของกรมส่งเสริมด้วยค่ะ
ใช่ครับกับ ใช่ครับมา matching กับนักธุรกิจที่นี่ในเรื่องของการ ส่งออกนำเข้าในเรื่องของพืชสวนนะไม่ว่าจะเป็น
อืม
ไม้ใบนะครับไม่ว่าจะเป็น
ไม้ดอกไม้ผลด้วย
ไม้ดอกต่างๆไม้ผลที่อาจจะมีอะไรเงี้ยนะครับเราก็เอามาประกอบในการที่จะทำในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นแรก
ใช่ครับรุ่นที่มานี่เป็นรุ่นที่1นะครับเดี๋ยวก็จะมีรุ่นที่2และรุ่นที่3มาอีกทีหนึ่งแหละแต่ช่วงระยะเวลาอาจจะแตกต่างกันไปแต่รุ่นแรกเกษตรกรที่มากับผู้ประกอบการเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับเป็นหลัก
เนาะของที่นั่น เป็นรุ่นที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับส่วนเกษตรกรกับผู้ประกอบการรุ่นที่2เนี่ยที่จะมาเดือนประมาณ มิถุนากรกฎาเนาะที่จะมาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของไม้ดอกแล้วก็พืชผัก
อือฮึ
ส่วน ของปลายเดือนกันยาเนี่ยจะเป็นรุ่นที่3ก็จะเป็นในเรื่องของไม้ดอกแล้วก็ไม้ผลไม้ยืนต้น
แต่ละรุ่นก็จะมีเกษตรกรที่เป็นตัวแทนที่ได้รับคัดเลือกรุ่นละ4 ท่าน
ใช่ รุ่นละ 4ท่านใช่ครับ
นะคะ ค่ะ ติ้งก็ได้อานิสงส์ค่ะ
มา
ได้รับคัดเลือกมาด้วยก็จะ
ครับ
ต้องขอบคุณพี่ยุ้ยแล้วก็ขอบคุณ
ครับผม
กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะที่ให้โอกาสกับเกษตรกรแล้วก็ให้พวกเราได้มาดูงานได้มาศึกษาเรียนรู้นะคะอันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผมยินดีมากเลยครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ
<laughs> ครับผมเกษตร